สวัสดีครับ ผมบอลจันทารามนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศการเช่าพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ นัดผมไว้นะครับ ที่แสมดำนะ แถวแถวพระรามสองนะครับ นัดกันไว้ที่ปั๊มปตท ก็เดินทางไปเช่าพระองค์เดียวนะครับ เป็นพระรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
Lass das Wort fang schon an. Deine Hand sucht mich ganz zufällig. War das Zufall oder doch dein Plan? Ungewiss verbrenn ich innerlich. Fragst mich gleich, was ist die Chance getan? Voller Fragen schaust du mich nun an.
ตอนนี้นะครับผมได้เดินทางมาถึงที่ปั๊มปตทแสมดำเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะลองติดต่อพี่คนนี้ไปก่อนนะครับว่าเขาถึงหรือยังนะฮะ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ
อ๋อที่ปั๊มใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าได้ได้เดี๋ยวผมบอกไปเลย
ครับครับครับ ก็เดี๋ยวรอพี่เขาเดินทางมาอีกประมาณห้านาทีนะครับ มาเดี๋ยวขอดูหน่อยนะพี่นะ
เอาเลยครับ
เลี่ยมเดิมนะพี่นะ
เดิมเลยครับไม่เคยใส่เลย
อ๋อเลี่ยมเดิม เป็นเหรียญกูผู้ชนะนะครับไพรีพินาศนะครับเลี่ยมเดิม พร้อมเชือกแดงวัดด้วยนะแบบนี้
อืม
นี้คุณคุณพี่เปิดเท่าไหร่
เปิดไปสองพันสอง
สองมาสองลดได้ไหม
โหจะลดเลย
อย่าลดเลยใช่ไหม <laughs> พี่เขาบอกอย่าลดเลยนะครับ
เช่ามาสองพันห้าเนี่ย
นี่พี่เช่ามาสองพันห้าเหรอ
ใช่แต่ก่อนโควิดนะ
อ๋อ แต่พี่เปิดผมสองพันสอง
อืม
ขาดทุนนี่พี่อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่มันจะนี่ไงจะไปจ่ายค่าเทอมลูก
เอางี้พี่งั้นนะผมช่วยพี่เช่าเท่าทุนแล้วกัน
ใช่ขอบคุณมาก
นะ
ครับ
เพราะว่าผมเห็นมีเชือกแดงเก่าด้วยไงก็สามารถไปต่อได้อีกเล็กน้อย
ใช่
ก็ช่วยพี่เข้าไปเนาะ
ครับ
เป็นแหนบรุ่นสี่นี่สภาพไม่สวย ถ้าสวยก็เล่นหากันอยู่ประมาณสองร้อยพี่
อ๋อ
อย่างอย่างนี้ ยังถูกครับพี่
ครับ
ร้อยหนึ่งอ่ะ แต่พี่
เอาเลยครับตาตามตีราคาตามนั่นเลยครับ
เนาะ ตามสภาพนะพี่เนาะ
ครับ
สวยๆก็สองร้อยอย่างนี้ก็ร้อยหนึ่งอ่ะก็ช่วยพี่ก็เช่าไปอีกองค์หนึ่งแหนบรุ่นสี่นะก็หลายซีนหมดละนี่ออกวัดอื่นมาพี่เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้เลย
ตามสภาพ ได้ครับ
เนาะ
ขอบคุณครับ
ง่ายๆเนาะ
ครับ
เป็นสองพันหกร้อยนะพี่นะ
ครับ
อ่าเรียบร้อยครับพี่
ได้ครับโอเคขอบคุณครับครับ
ก็เรียบร้อยนะครับ เช่ากับพี่เขาไปนะครับ เป็นเหรียญประกบพยันนะครับหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ แหนบรุ่นสี่นะครับ นี่ครับ จบไปที่สองพันหกร้อยนะพี่เนาะ
ครับผม
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่แบ่งปันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับ ครับครับผมครับครับ